สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เริ่มในช่องของ The Highlands ค่ะ ซึ่งวันนี้จะมาเล่นเกม Going Balls เช่นเคย วู้ฮู้ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม Going Balls ep ห้าสิบห้า นะคะ ตั้งแต่ ห้าร้อยสี่สิบ ถึง ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ซึ่งตอนนี้คือฉันน่ะ ไม่ได้อัดคลิปนานมากสำหรับ Bible Bowl ไปสำหรับ Going Balls ดังนั้นฉันอาจจะจำไม่ได้ บางอย่างค่ะทุกคนไม่ดี ขาดนั่นแหละขาด มาแล้ว ห้าร้อยสี่สิบ ไปสิ ทำไมมึงไม่ไปวะมึงเปิดเน็ตหาพ่อหาแม่มึงอะ ไป เอาเปิดดังไปปะมันเปิดดังไปมากปะ ปะ ไป ไปสิ ทำไมมึงไม่ไป วะ ตอนนี้ไม่ได้อ่านนานมากจำอะไรไม่ได้ว่ะเป็นอะไรมากปะ ปะ ไป จำอะไรไม่ได้อ่ะ เย้ได้เก้าร้อยห้าสิบค่ะทุกคน เก้าร้อยห้าสิบ เก้าห้านั่นแหละ เก้าห้า อุ๊ยถ้าได้เป็น เออ อันนี้เปโก้วันค่ะทุกคนไม่ดิ ขาดนั่นแหละ ขาด มวยไป แล้วก็แปะ อึ๊บ มวยไป มวยกระโดด เฮ้ยมันทำไมมันทำไมมันลากพื้นจังเลยอ่ะเป็นอะไรมากปะ ปะ ปะมวยไป มวยไป โอ้ย อีกแล้วนะ จะมาดูซ้ำ มวยไป ไปสิ โอ้ย อีกแล้วนะ เนี่ยก็ได้หกร้อยบาทเดี๋ยวไปอะไรมากปะ ปะ ไป ฉันได้หกร้อยบาทค่ะทุกคน หกร้อยบาท สิบ นั่นแหละ สิบ <coughs> เอ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะฮะ มันคือ มันคืออะไรอ่ะ <coughs> อันแรกธีมอะไรอ่ะ น่าจะเป็นธีมตึกมั้ง ตึก อันที่สองเป็นไมน์คราฟ อันที่สอง อันนี้ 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 อันที่สามเป็นลูกอม อันที่สี่เป็น คลื่นยักษ์สึนามิ เอ้ยไม่ใช่สิคลื่น อันที่สี่เป็นมหาสมุทร น่าจะเป็นมหาสมุทรแปซิฟิกมั้ง ไป ไป ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ไป คือฉัน อี พี ที่ห้าสิบห้า คือ ทุกคนคะ คือ อี พี ที่ห้าสิบห้าเนี่ย อาจจะอ่านนิดเดียวเองนะคะทุกคน มึงอ่ะ คะ ทุกคนจะบอกว่ามึงอ่ะ คะ ทุกคนไป คือฉันอะอ่าน อี พี ที่ห้าสิบห้าแล้วใช่ไหม แล้วฉันจะ แล้วฉันอะ จะลงแต่ฉันจะเว้นแค่เดียวเพราะว่าฉันไม่ได้อ่านนานมากนั้น ดังนั้น สี่ อี พี นี้อาจจะติดกันภายในวันนี้ แล้วก็อีกฉันอะจะจังเลงไว้ว่า ห้าสิบ อี พี อี พี ที่ห้าสิบห้าใน Going Bowl ฉันจะอ่านในตอนเช้า ส่วน Going Bowl อี พี ที่ห้าสิบหกจะอ่านในตอนบ่าย ส่วน Going Bowl อี พี ที่ห้าสิบเจ็ดอ่านพรุ่งนี้ตอนเช้า ห้าสิบแปดก็อ่านพรุ่งนี้ตอนพรุ่งนี้ตอนบ่ายค่ะทุกคน ดังนั้นไม่ได้อ่านนานมาก ไม่แน่ใจว่าตอนบ่ายได้ไปเที่ยวไหม ถ้าตอนบ่ายได้ไปเที่ยวดังนั้นห้าสิบแปดก็อ่านวันอาทิตย์ค่ะทุกคนตอนเช้า ก็น่าจะไม่รอดแหละ เพราะไม่ได้อ่านนานมากจำอะไรไม่ได้เลยอะเป็นอะไรมากปะ ปะไป ทำไมถึงฉันต้องอ่านห่างกันเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าฉันอะต้องสร้างเอฟเฟกต์ค่ะทุกคน เอฟเฟกต์ <coughs> ถ้าฉันอ่านนานเกินสี่สิบห้านาทีเอฟเฟกต์ซ้ำไม่ได้นะ จำไม่อยู่ จริงๆ Going Bowl ไม่ได้นานกว่าไม่ได้นานกว่าห้าสิบนาทีนะ ไป อุ้ยไปสู่อันตรายดีกว่าไหมหรือไปสู่อันตรายมวย เออ ไปสิ ทำไมมึงไม่ไปวะ <coughs> โอ้ย อีกแล้วนะเอาเอาเอา เอาแล้วมึงจะตกข้างฉิวหาพ่อหาแม่มึงอะ อย่าไม่ไปแม่จะมาตกซ้ำอีก จะมาตกซ้ำ ไป โอ้ยเอาแล้วมันจะผ่านไหมเนี่ยฮะ ไอ้นี่ โอ้ยนี่ก็มันอันนี้ก็ไอ้นี่อยู่นั่นแหละไปอะไรมากปะ ปะไปเอา เอาแล้วนี่มาทำแบบนี้หาพ่อมึงเหรอ โอ้ยมันจะตกอีกนานไหมฮะอีกนานไหม จะมาตกซ้ำ เอออุ้ยเมื่อกี้เกือบไม่มีตัวเศษแล้วแล้วมันจะตกทำไมเนี่ยฮะเอาเอาลืมเข้ารูเลต ไปเข้ารูเลตเมื่อกี้เมื่อแต่โมโหเนี่ยจะลืมเลยเอาไม่มีตัวเศษเฉยเลย แล้วอันนี้รูเลตอะไรอ่ะฮะอะไรอ่ะ <coughs> มันคือธีมอะไรอ่ะสีอะไรอะฮะ คืออะไรอ่ะ ไป ได้ศูนย์บาทโอ้ถ้าได้ศูนย์บาทแล้วว่าโมโหนะ อ๋อเก็บคูขึ้นมาโอ้ยเอา ฉันได้หนึ่งร้อยบาทค่ะทุกคนหนึ่งร้อยสิบนั่นแหละสิบ ถ้าเป็นร้อยสิบก็คือสิบเอ็ดนั่นแหละเพราะว่าต้องตัดศูนย์ออกถ้าเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ดก็ต้องเอามาแค่สิบเอ็ดเพราะว่าตัดหนึ่งร้อยออก <laughs> ถ้าตัวไหนเป็นเลขศูนย์ก็คือต้องตัดศูนย์ออกโอ้ฉันได้สองร้อยสิบค่ะทุกคนสองร้อยสิบ สองร้อยสิบยี่สิบเอ็ดนั่นแหละยี่สิบเอ็ดไป <coughs> ไม่มีตัวเศษเลยถ้าตกอีกรอบนึงตกซ้ำนะ อึ๊บกระโดด อุ้ย ร้อยสิบ แต่ยี่สิบเก้าเลยยี่สิบทำไมมึงได้ร้อยทำไมมึงได้ร้อยสิบ น้อยกว่าหากันเป็นสิบเลยหากันเป็นสิบเลยเนาะไปอีกทีแล้วมาเป็นลาวาเนาะ รูเล็ตรูเล็ตเออเข้ารูเล็ต อุ้ยแต่ว่าตัวหิวข้าวเลยไปเอาอันนี้ก่อน มาเล่นต่อว่างี้ต้นพี่หิวข้าวหรอกไปอะไรมากปะ ปะไป ไปสิ ทำไมมึงไม่ไป วะ โอ๊ย เดี๋ยวก็ได้แค่สิบบาทเดี๋ยวไปอะไรมากปะ มันน้อยไปไหมฮะเออจริงๆไม่ได้โมโหหรอกถ้าถ้าได้สิบบาทอีกรอบนึงโมโหจริงๆเลยนะเพราะว่าได้สองรอบ <coughs> สิบบาทมันน้อยไปอ่ะมันไม่เอาต้องเอาห้าสิบขึ้นไปห้าสิบต้อง ห้ามได้จริงๆห้ามได้ซ้ำกันนะถ้าซ้ำกันสี่รอบแล้วว่าโมโหด้วย อย่าซ้ำกันโอ้ย อีกนานไหมอีกนานไหมจะมาตกซ้ำ นี่นี่ มึงจะมาตกซ้ำอีก กลายเป็นเขาว่ามึงจะมาตกสาผีอ่ะทุกคนมึงจะมาตกสาผี <coughs> เอาคุณเอาเมื่อกี้โดนได้ไงแล้วไม่เมื่อกี้โดนแล้วไม่ตกอ่ะไปอะไรมากปะ ปะไป ไปสิทำไมมึงไม่ไปวะ เออได้เท่าไหร่ อุ้ยจะไม่เก้าพันเก้าร้อยค่ะทุกคนเก้าพันเก้าร้อยเก้าเก้านั่นแหละเก้าเก้า <coughs> ไป เราจะเก็บได้ไหมอ่ะ โอ้ยเก็บไม่ได้ไปอะไรมากปะ ปะไป โอ้ย จะมาตกซ้ำอีกนั่นแหละเป็นอะไรมากปะ ปะไป ไปแล้วโอ้ยมันหมุนนั่นน่ะ <coughs> เดินไปสิ จะหยุดทำไมนักวะไอ้นี่ หยุดหาพ่อมึงเหรอบอกว่าอย่าหยุดหยุดหยุดมึงก็จะหยุดอยู่นั่นแหละเป็นอะไรมากปะ ปะไป ทำไมมันยากจังวะ แล้วมันจะผ่านไหมเนี่ยฮะ ทำไมมันยากจังเลยอะอ้าวโอ๊ยมันสูงเลยค่ะนามันสูงเลยค่ะน่ะ เอาแล้วมึงจะกระโดดเด้งไปหาพ่อหาแม่มึงอะไป จะมาเด้งซ้ำอีก กลายเป็นคำว่ามึงจะมาเด้งสาผีค่ะทุกคนมึงจะมาเด้งสาผีไม่ใช่ดิ ขาดนั่นแหละ ขาดไป แล้วทำไมมันไม่แสงสว่างอ่ะไปอะไรมากปะโอ๊ยเอาเกือบตก เปิดสักนิดนึงไม่ได้ยินอ่ะ อุ้ยไม่ได้ยินอาหารนะโอ๊ย อีกแล้วนะ อุ้ยอีกแล้วไป เอาแล้วมันจะได้ย้อนกลับทำไมเนี่ยฮะ หลายรอบแล้วบอกว่าอย่าย้อนกลับอย่าย้อนกลับมึงนี่จะย้อนกลับอีกเป็นอะไรมากปะ ปะไป ห้าสิบห้าก็อาจถึงนี่แหละไปอะไรโอ๊ย อีกนานไหมอีกนานไหม ไป จะมาตกซ้ำ ชนะด่านห้าร้อยสี่สิบสี่ค่ะทุกคนห้าร้อยสี่สิบสี่ สี่สี่นั่นแหละสี่สี่ อุ้ยเอาได้เก้าร้อยห้าสิบอีกแล้วว่ะใช่ปะ อ้าวใช่ เก้าร้อยห้าสิบเก้าห้านั่นแหละเก้าห้า อุ้ยฉันได้หมื่นแปดค่ะทุกคนหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นแปดพันอ่ะหนึ่งหมื่นแปดพันไม่ใช่ดิหนึ่งหมื่นแปดร้อย หนึ่งหมื่นแปดร้อยค่ะทุกคนหนึ่งหมื่นแปดร้อยร้อยแปดอุ้ยฉันคนฉันเจอหนอนคันอ่ะ มันปีนกำแพงกันอ่ะเนี่ยหนอนคัน จริงๆถ้าเราเออเปิดกล้องไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะจะเปิดกล้องยังไงเนี่ย ถ้าเปิดกล้องจะได้ให้ดูแต่เปิดกล้องไม่ได้เสียดายเลย โอ้ยจริงฉันชอบอยู่ตรงนี้ไหมเพราะว่าตรงนี้มันมีมันมันมีความชื้นสูง เพราะว่าพวกอะไรพวกนี้สัตว์มีพิษก็จะชอบอยู่แหละแล้วก็ออกไปจากที่นั่นแหละ เพราะว่าฉันอ่านหน้าบ้านเพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าในบ้านอ่ะกาโม่บอกว่าอย่าอ่านในบ้านเพราะเสียงดังกาโม่นอนอยู่ เฮ้ยแล้วมันน่ากลัวนะหนอนคันอ่ะ โอเครับรางวัลไปเถอะไม่ต้องไม่ต้องมาคูณสองอุ้ยเบอร์โฆษณาที่เหลือหนึ่งร้อยแปดค่ะทุกคนหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนั่นแหละสิบแปด เพราะต้องตัดศูนย์ออก เอานินจามาทำอะไรเนี่ยฮะ อุ้ยได้ ได้เก็บเก็บขนมและขนม มันเป็นขนมอะไรสักอย่างหนึ่งอะคำว่ามึงอะไป จะบอกว่ามึงอะคะทุกคนจะบอกว่ามึงอะคะทุกคนไปไม่ดิมึงอะคะทุกคนจะบอกว่ามึงอะคะทุกคนไป ได้เท่าไหร่นะ อุ้ย เก้าร้อยห้าสิบอีกแล้ว เป็นอะไรมากปะ ปะไป จะมาได้ซ้ำ กลายเป็นคำว่ามึงจะมาได้สาผีอ่ะทุกคนมึงจะมาได้สาผีสาผีสาผี โอเค ห้าร้อยสี่สิบห้าแล้วอีกนิดนึงเองอ่ะอุ้ยตอนนี้มันหนาห้าสิบเก้าเลยอ่ะค่ะทุกคนขาดนั่นแหละขาดไป อุ้ยมันจะหนีไปไหนฮะ มึงไม่ทันกูเลยเหรอ วะ ป้ามึงจะมาไอ้นี่สามอีกกลายเป็นคำว่า มึงจะมานี่สาผีอ่ะทุกคนมึงจะมานี่สาผีสาผี ไป โอ้ยบาคุณนะเอาโอ้ยเก็บมันจะมาตกซ้ำอีกเป็นอะไรมากปะจะมาตกซ้ำ โอ๊ย อีกนานไหม ตกซ้ำมึงนั่นแหละเป็นเลยมากปะ เย้มาแล้ว ต้องให้พูดเสียงดังเนี่ยเขามาแล้วเนี่ยอายเขาไหมฮะมันอายเขาไหม โอ๊ยเขาเหมือนจะชนเราอะแต่นี่ไม่ได้ชนหรอก โอ๊ยเอาไม่มีตัวสีมันจะมาตกซ้ำอีกเว้ย ข้ามอันนึงข้ามดี มันจะไปไหนของมึงเนี่ยฮะ อุ้ยฉันว่าอยู่ตรงนี้เถอะความชื้นมันสูงอะจะอยู่ตรงนี้ทำไมอะฮะ ห้าร้อยสี่สิบห้าแล้วอะเมื่อนั้นห้าสิบเก้าเลยห้าสิบเก้าห้าเก้านั่นแหละห้าเก้า เย้จะได้เก้าพันเก้าร้อยค่ะทุกคนเก้าพันเก้าร้อยเอาเก้าร้อยห้าสิบอีกแล้วอะทำไมเก้าร้อยห้าสิบทำไมนี่แต่เก้าร้อยเก้าสิบเนี่ยทำไมไม่เห็นทำไมไม่เคยได้แปดสิบเลยอะแปดสิบไม่เคยได้เลยไปอะไรมากปะ ปะไป เอ้าเล่นยังมีโปเปโก้วันซับอีกเหรอ <coughs> ไปไม่เป็นไรหรอกไป อึบ อึบไป มวยไป มวยไป โอ๊ย แปดช่องไปอะไรเนี่ยฮะแปดช่องเป็นอะไรเนี่ยแปดช่องเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรมากปะ อุ้ย เป็นอะไรมากปะที่เป็นที่เป็นแค่ว่าศิลปะอะค่ะทุกคนมึงอะคะทุกคนส่งว่ามึงอะคะทุกคนไป อุ้ยเกือบโดนคอแล้วน่ะ เออไปทางไหนดีทางขวาแล้วกันไปทางขวาสิ มึงจะไปทางขวาอะไรของมึงฮะไอ้นี่ อุ้ยหนอนคันมาหาฉันนะต้องหลบก่อนเดี๋ยวเขาหนอนคันมันกัดฉันเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็คันเอาหรอก ถ้าคันเอาตายเลยนะจะบอกให้ ไม่ใช่เรื่องนะถ้าคันเข้าไปตายเลยนะตายเลยน่ะ เออ อุ้ยเกือบตกชนะฉันได้มาแล้วสำหรับ สำหรับกล่องของขวัญค่ะทุกคนถึงละก็ได้ประมาณ หนึ่งพัน บาทค่ะทุกคน หนึ่งพัน บาทสิบนั่นแหละสิบ โอ้ยห้าร้อยสี่สิบหกไปหมดยาก ห้าร้อยสี่สิบหกค่ะทุกคนห้าร้อยสี่สิบหก สี่หกนั่นแหละสี่หกโอ้ย อีกนานไหมอีกนานไหมจะมาตกซ้ำอีก กระโดด อุ้ยโดนคันมาแล้วมันมาหาฉันปะ ถ้ามากัดฉันเรียบร้อยเลยนะฉันคันเลยจะบอกให้ ไม่ใช่ว่ากัดนะกัดแล้วคันทั้งทั้งวันทั้งคืนเพราะว่ามันมีพิษก่อนทุกคนพิษมันทำให้คัน เอาแล้วมาบอกข้ามเอา ขอโทษทีจะบอกข้าม เราจะพูดเรื่องนี้เลยคือ คือหนอนน่ะเมื่อกี้พูดไปแล้วแล้วก็เผลอกดข้ามขอโทษขอโทษ ขอโทษทีเผลอกดข้ามเมื่อกี้มันกดเองเพราะโทรศัพท์น่าจะโดนน้ำมั้งก็เลยโดนไปกดเอง โอเคก็ ยังไม่ได้จบคลิปนะแต่ว่าจะบอกว่าหนอนเนี่ยถ้า ถ้าเราแพ้หนอนเนี่ย หนอนคันใช่ไหมถ้าเราแพ้หนอนคันเนี่ย ถ้าเวลากัดเข้าไปมันจะเจ็บแน่นหน้าอกค่ะทุกคนเจ็บแน่นหน้าอกไปเลยอ่ะ แล้วก็ทำให้บวมแล้วก็ทำให้ ทำให้ทำให้หายใจลำบาก อันนี้ต้องไปหาหมอนะ ถ้าไม่หาหมออะตาย อันนี้เรื่องจริงฉันบอกจริงๆ อย่างผึ้งก็ด้วยนะ ผึ้งก็มีพิษ แต่ถ้า อย่างเช่นฉันเองเนี่ย ฉันไม่ได้แพ้สัตว์มีพิษอะไรเลย ฉันกัดเข้าไปก็ไม่เป็นไรหรอก ก็เป็นแค่ธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าแพ้เนี่ยก็จะก็จะมีอาการร่วมด้วยรุนแรง นี่หนอนคันมันไปแล้วว่ามันไปนู่นแล้วว่ะไปอะไรมากปะ ปะไป แต่ยังไม่ได้ไปค่ะต้องบอกมาอีกว่า ว่าผึ้งเนี่ย ฉันบอกแล้วว่าผึ้งเนี่ย มันมีพิษ แต่ว่าถ้าต่อยเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้เราอ่ะปวด ถ้าไม่ได้แพ้อ่ะจะปวดเฉยๆ แล้วก็บวมเฉยๆ แต่ถ้าเราแพ้เนี่ย แพ้ผึ้งเนี่ย ตาย อันนี้ตายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสตายได้แค่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันทำให้เจ็บแน่นหน้าอก ถ้าเราแพ้เนี่ย เจ็บแน่นหน้าอก แล้วก็ทำให้ ทำให้เราเหนื่อยแบบหอบเหนื่อยง่ายอ่ะ หายใจก็ไม่ออกด้วย อันนี้ตายเลยนะ ต้องไปหาหมอ ไม่หาหมอคือตายภายในหนึ่งชั่วโมงค่ะทุกคน หรือเรียกว่าหกสิบนาทีก็ได้ ไป เมื่อกี้เผลอข้ามอ่ะ แล้วเมื่อกี้ฉันตกด้วยนะ ตอนที่กำลังข้ามอ่ะ เมื่อกี้ฉันกดข้ามไปตอนที่เขามา แต่ฉันลืมกดถ่ายคลิปต่อ แล้วก็ฉันกดถ่ายคลิปต่อแล้วดีอยู่ดีน้ำก็โดนโทรศัพท์แล้วก็กดข้ามเอง เป็นอะไรมากปะ ปะ ไป แต่ห้าร้อยสี่สิบหกนี่เป็นหมวดยากไปเลยอ่ะ เป็นอะไรมากปะ ปะ ไป อุ้ยได้พละอันอะพละอันค่ะทุกคน ถ้าฝนตกจะเข้าบ้านนะ ไม่งั้นฟ้าผ่าตาย อุ้ยจริงอันนี้มันเป็นเมฆ Limbo Status นี่หว่า ถ้าเมฆเนี้ยมันไม่น่าไม่ให้ฟ้าผ่านะ มันทำให้ โอ๊ย ได้แปดสิบไปอะไรมากปะ ปะ ไป เอาห้าร้อยสี่สิบเจ็ดก็เป็นหมวดยากอีกอุ้ย ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดก็เป็นหมวดยาก แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งเล่น แป๊บหนึ่งเออ เอาหยุดก่อน หยุดก่อน ให้ทำคาโตก่อน ค่อยมันทำใหม่ โอเคมาแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้ไปทำคาโตมาปะ เล่นต่อ ไม่งั้นนี่อ่านนานเกินไป ให้จริงดูละห้านาทีกว่ายี่สิบนาทีไปอะไรมากปะ ปะ ไป ไปสิ ทำไมมึงไม่ไปวะ เอาไปตอนนี้จะเหลือหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ๊ย อีกแล้วนะ จะมาลงซ้ำอีก เออ กูอันนี้ยากแล้วว่า โอ๊ย อีกนานไหม อีกนานไหม จะมาตกซ้ำ เออ อุ้ยผ่านแล้วว่ะ เออ เอาแล้วเดียวผ่านแล้วว่ะสับเอาหรือปะของฉันเนี่ยไม่ค่อยแหลกหรอก จริงๆ Going Balls เขามีการอัปเดตแล้วว่าเขาให้วงวาร์ปเนี่ยทำให้วาร์ปเนี่ยไม่มีแล้วอะทำให้เราอะ รู้สึกเล่นเกมได้ราบรื่นขึ้นทุกด่านเลย เขาน่าจะน่าจะปรับปรุงโอ้ยแปดสิบอีกแล้ว ได้แต่แปดสิบแปดสิบนี่นั่นแหละเป็นอะไรมากปะ ปะไป อุ้ยจะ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 จบแล้วเนี่ยจะจบแล้วจะห้าร้อยห้าสิบแล้วห้าร้อย แต่ละห้าแต่ละห้าร้อยห้าสิบแล้วอีกสองสามเดียว นาสุดท้ายแล้วสุดท้ายแค่นี้ก็จบแค่นี้จบคลิปเลย ห้าสิบหกก็ต้องอัดในตอนบ่ายอ่ะมันเป็นอะไรมากปะ อุ้ยแบตเตอรี่เหลือหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะมันรวดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ไม่ถึงสองนาทีด้วยซ้ำเอ้ยจริงมัน มันลดช้าแหละแต่ว่ามันเหมือนจะเอ้าแบตเตอรี่หกสิบหกเปอร์เซ็นต์อ่ะ รู้ละฉันรู้แล้วทำไมแบตลดเร็ว แบตลดเร็วรู้รู้ว่าแบตลดเร็ว ดูสภาพแบตเหลือหกสิบหกเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์อยู่เลย ฉันว่าจะดับเครื่องเขาแหละแล้วก็ชาร์จใหม่ แล้วมันถึงจะดำเนินการใหม่ได้ โอ้ยได้ยี่สิบเนี่ยเป็นอะไรมากป่ะป๋าไป โอ้ยทำไมด่านนี้มันหนักหกสิบเอ็ดเลยอ่ะหกสิบเอ็ดหกเอ็ดนั่นแหละหกเอ็ด <coughs> ฉันจะไออะว่าฉันเป็นอะไรป่ะฉันเป็นไข้อ่ะ เอา เก็บไปคุยนานได้ไงวะเอาลูกแบตเตอรี่ฉันเหลือหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ เนี่ยฉันก็แบตลดเร็วแน่เลยเอารูเวทไปได้ค่ะเอา ด่านห้าร้อยสี่สิบเจ็ดลืมเข้ารูเลตอันนี้เข้าปะ กระโดด เฮ้ยร้อยร้อยยี่สิบค่ะทุกคนร้อยยี่สิบสิบสองนั่นแหละสิบสอง เออ อุ้ยอุ้ยได้เยอะขนาดนั้นโอ้ยหนูยังไม่ได้เก็บเลยอะ แล้วมันจะรีบไปไหนเดี๋ยวฮะหลายรอบแล้ว เย่อุ้ยได้ห้าร้อยค่ะทุกคนห้าร้อยสิบนั่นแหละสิบ ฉันได้ห้าร้อยเจ็ดสิบค่ะทุกคนห้าร้อยเจ็ดสิบห้าเจ็ดนั่นแหละห้าเจ็ดโอ้ยหกร้อยหกสิบ ค่ะทุกคนหกร้อยหกสิบหกหกนั่นแหละหกหก โอ้ยแบตเตอรี่มันหมดเร็วปะทำไมแบตเตอรี่มันเหมือนจะเร็วเลยอะไปอะไรมากปะ ปะไป แบตเตอรี่มันเสื่อมอะของฉันแบตเตอรี่มันเสื่อมอะ มันเลยลดเร็วไง แม่งยังไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำมันจะมาลดเร็วเนี่ยเนี่ย เนี่ยแบตเตอรี่หกสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วตอนแรกมันหกหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อยู่เลยหรือไม่ก็หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์อันนี้เหลือหกสิบ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำไมมันลดเร็วจังวะ มันเป็นอะไรมากปะ ปะไป โอ้ยแต่มันจะจบแล้วนะอีกนิดเดียวเองอะ ปึ๊บกระโดด <coughs> โอ้ย อีกนานไหมอีกนานไหมจะมาตกซ้ำอีก โอเคจบละแบตเตอรี่ลดเร็วมากเมื่อกี้ฉันจะร้องไห้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะฉันไอ ว้าวอุ้ยไม่ได้มีโอมีมีทำไมมีหมวกนั้นอะอวกาศอะโอ้ยเจ็ดสิบเป็นอะไรมากปะโอเคค่ะทุกคนก็เป็นอะไรกันบ้างคะหลังจากที่เราได้มาเล่นเกม ก็ได้มาเล่นเกม Going Balls อี พี ที่ห้าสิบห้านะคะเดี๋ยว อี พี เดี๋ยว อี พี หน้าจะอัดในช่วงบ่ายในวันนี้ก็จะเป็นวันศุกร์เนาะเพราะว่าวันศุกร์ฉันเขาให้ฉันอะหยุดก่อนหยุดทำงาน ก็โอเคค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวให้แหลนแรกขอตัวลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า <coughs> แบตเตอรี่ลดเร็วอะเป็นอะไรมากปะ ปะไปลองเปิดเน็ตก่อนเน็ตมาหรือยัง <coughs> โอ๊ยมันยังไม่มาเนี่ยไม่มาเนี่ยฮะเป็นอะไรมากปะ ปะไป